เฮ้ยเราอยากรู้เหมือนกันถ้าเกิดแต่งชุดเนซึโกะเนี่ยแล้วใส่หัวทันจิโร่จะเป็นยังไงนะ อ่าหุ่นไหนก็เป็นหุ่นละถอดให้หน่อยเฮ้ยมีผมด้วยเนี่ยหุ่นเนี่ย นี่เฮ้ยเฮ้ย เหมือนตั้งบาน อะไรเนี่ย สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา ว้าวนี่ไงร้านที่เราอยากเปิดขายมานานร้านขายชุดคอสเพลย์นี่ นี่นะเพราะว่าเราเป็นคนชอบอนิเมะมากๆเลยเราเลยอยากเปิดร้านเกี่ยวกับคอสเพลย์ไงนี่แล้ววันนี้เราก็ได้มาทำมานะนี่วันนี้นะเราก็มาขายชุดเป็นชุดของคิวสโนะเยบะนะหรือว่าดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนี่ดูสิมีหลายตัวละครเลยนี่มีหมูป่ามีอินโนโซเกะมีวิกของเซ็นอิซึเอ่อเป็นวิกของทันจิโร่นี่แล้วก็วิกของเนซึโกะนี่นี่ไม่ได้มีแค่วิกนะมีดาบด้วยนี่นี่ไอของกิโยอันนี้ก็ของทันจิโร่อ่าโอเคนี่ยังไม่หมดมีชุดด้วยเป็นไงนี่มีหลายตัวละครให้เลือกเลยนี่โอ้โห ภูมิใจมากๆเลยวันนี้เนี่ยที่เราได้เปิดร้านขายคอสเพลย์สักทีเอ๊ะ อะไรนะอ๋อ คิดออกแล้วเนี่ยนะเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยเราได้สั่งหุ่นโชว์ชุดมาเนี่ยนะร้านขายเสื้อผ้าก็ต้องมีหุ่นโชว์ชุดสิแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีเลย เอสั่งไปเมื่อวันนั้นเขาบอกว่าจะมาส่งภายในไม่ เช้านี้ก็เย็นนี้เหรอ โอเคโอเครอได้รอได้ อ่ะระหว่างนี้เราก็นั่งรอลูกค้ามาเข้าร้านดีกว่าอยากรู้จริงๆเลยว่าใครจะมาเข้าร้านเราเป็นคนแรกนี่เพิ่งเปิดร้านเลยนะเนี่ย เฮ้ยแต่ว่านะเรารู้สึกเราปวดท้องเลยอ่ะอุ้ยโอ้ยเริ่มละเริ่มละแย่ละ เราว่านะเราขอไปเข้าน้ำก่อนดีกว่าเดี๋ยวมาโอ้ยปวดท้องปวดท้องปวดท้องกินอะไรเนี่ย
ลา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 เฮ้ย หู ร้านเปิดใหม่เหรอเนี่ยเมื่อวานเราเดินผ่านมายังไม่เห็นเปิดเลยอะ หู ว้าวมีชุดดาบพิฆาตอสูรเต็มเลยเราเข้าไปดูหน่อยดีกว่า หู ดูสิ หู มีครบหมดทุกแบบเลยอะ หู ตรงนี้ก็มีหูชุดละกี่บาทเนี่ยดูก่อนสิ หู ทำไมแพงจังอะ ดูตังค์เราสิมีพอไหมเนี่ย ฮะ มีเหรียญติดอยู่ไหมเนี่ย อ้าวฮัลโหล ฮัลโหลมีใครได้ยินไหม ไม่มีใครได้ยินเลยเหรอ อ๋อเราลืมไป เราลืมเอาเงินมา เอาแต่เราอยากได้อะเราอยากเป็นเนซึโกะอะ ทำไงดีเนี่ย อืมแล้วเจ้าของร้านไปไหนเนี่ย อืมเฮ้ย เจ้าของร้านไม่อยู่งั้นแอบลองชุดซะหน่อยดีกว่า เอาเป็นชุดชุดนี้ละกันโอ้ เป็นชุดเนซึโกะที่เราอยากได้โอ้ถ้าเกิดเราใส่นะนะเราต้องแปลงร่างเป็นเนซึโกะแน่ๆเลยอะ ลองใส่สิอือหือ โอเค หู เสื้อสวยอะอือหืออือหือ หู ใส่ชุดเสร็จแล้วสวยมากๆเลยอะเหมาะกับเรามากๆเลยอย่างนี้แล้วก็เป็นเนซึโกะได้แล้วอืมเฮ้ย มีดาบด้วยอ่ะ นี่ หูมีเยอะเลยอ่ะเอานี้ละกัน อี ว้านั่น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 เฮ้ย ตัวตัวอะไรเนี่ย แมวเหรอแมวเจ้าของร้านเหรอเนี่ย เออเออเออเอาไปเลยได้ไหมเถอะแหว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  จ้า เจ้าอสูรมาหาข้าสิจ้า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  อ๋อ เฮ้ยเจ้าของร้านมา ทำไงดี ทำไปสนามเขาไปเฮ้ยโอ้อะไรเนี่ย
เมื่อยยังไงเนี่ย เอ้ยมาแล้วที
เจ้าเจ้าของร้านมาแล้ว ทำไงดี เอออย่างนี้แหละ
เฮ้ย เมื่อยยังเลย เฮ้ยกลับมาถึงร้านแล้ว ไปห้องน้ำมา อืมลูกค้ายังไม่เห็นมาเลยเนี่ยสักคน เฮ้ยว่าจะมาหาชุบวะโอ้โอ้ โอ้ ตกใจ อะไรเนี่ย เฮ้ยนี่หุ่นเราสั่งเหรอเนี่ยเฮ้ยไม่น่าเชื่อเนี่ยว่าเขาจะมีบริการส่งถึงที่เฮ้ยชุดเนซุโกะหาย เฮ้ยเขาแต่งตัวให้หุ่นโชว์ชุดเราด้วยเนี่ยโห บริการดีเยี่ยมเลยเนี่ยหืม ว่าแต่เนซุโกะบ้านไหนเขาถือดาบของทันจิโร่เนี่ย ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อย หุ่นตัวนี้เป็นไรเนี่ยไม่ปล่อยแล้ว อะไรเนี่ยคนจัดส่งร้านใส่ดาบนี้นี่ดู มันอืมมันใส่ไม่ได้ต้องด้านนี้ เอออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวก่อนนะ เก็บตังค์ก่อน เราจำได้ว่าเราสั่งหุ่นมานี่ต้องตัวสูงไม่ใช่เหรอมันตัวเท่าลูกหมาเนี่ย อะไรกันเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรไหนๆก็ส่งมาแล้ว เฮ้ยทำไงดีอะเนี่ย อืมหุ่นมันเตี้ยไปอยากให้มันสูงขึ้นหน่อย ทำไงดีเนี่ย อืมอ่านี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่เอาอันนี้มาลอง นี่นะเดี๋ยวเราจะย้ายหุ่นย้ายหุ่นไงย้ายหุ่นให้ตรงนี้มาไว้ตรงนี้เนี่ยไว้บนนี้ หุ่นจะได้สูงขึ้นลูกค้าได้เห็นย้ายหุ่นก่อน โอเค อืมโอเคสูงขึ้นแล้วดีหน่อย ปรับหุ่นหน่อยหุ่นมันไม่มีลูกเล่นเลย อย่างนี้ อย่างนี้เออฮึบ เออมันหุ่นบาร์บี้เลยนะ เป็นไงโหหุ่นตัวใหญ่ยักษ์อ่ะวางไว้ตรง โพสท่ายังไงดีนะโพสท่า ปึ๊บปึ๊บ กางแขนอ่า กางแขนบิดแขนปึ๊บอ่าอันนี้อันนี้หัว อันนี้ไหล่อันนี้ตูดเฮ้ยอะไรเนี่ยเล่นไปตลกเลยนี่สุดยอดเลยสวยมาแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเราอยากรู้เหมือนกันถ้าเกิดแต่งชุดเนซึโกะเนี่ยแล้วใส่หัวทันจิโร่จะเป็นยังไงนะ อ่าหุ่นไหนก็เป็นหุ่นละถอดให้หน่อยเฮ้ยมีผมด้วยเนี่ยหุ่นเนี่ย นี่เฮ้ยเฮ้ย เหมือนตาบาน อะไรเนี่ย โอเคนี่นี่เนซึโกะใส่หมวกใส่ผมทันจิโร่เออไม่เข้าเลย ไม่เหมาะไม่เหมาะเอาเซ็นอิซึแล้วกันเซ็นอิซึแล้วกันเฮ้ยเฮ้ย หุ่นผีสิงวะเนี่ย อะไรเนี่ยเฮ้ย อันนี้แล้วกันเนซึโกะใส่วิกของเซ็นอิซึ นี่ อย่างเท่อะโอ้โห นี่อย่างเท่อืมอะไรให้ได้อีกมั้งเนี่ยเออเอาวิกถอดออกกัน แล้วก็ เอาหมวกหมูมาใส่อย่างนี้ เออเฮ้ยหน้าหมูหาย อ๋อ ผิดด้าน นี่เฮ้ยอย่างเท่อะโอ้โหเป็นการที่แบบว่าทำร้านไปด้วยแล้วก็สนุกกับมันไปด้วยนะเนี่ยโอ้โห อะไรของเราเนี่ย นี่เฮ้ยแต่ว่าไปที่ข้าวของเนซึโกะมันเล็กไปเนี่ยเดี๋ยวให้ข้าวนี้แทนแล้วกันล้อเล่นมันใหญ่ไปเดี๋ยวกรามตรงอันนี้ขึ้นนะตรงกรามขึ้น อุ้ยแย่ละวางเล่นตะมั่วเลยร้านไม่ดีแล้วเนี่ยจัดร้านก่อน
อี ทำไมเจ้าของร้านจับเรามาทำอย่างนี้เนี่ย
ตายเถอะ คงจัดของให้เรียบร้อย
เราก็ไม่ใช่หุ่นนะ
ตายเถอะ
อะไรเนี่ยทำอะไรอีกเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห ลืมวิกนี้ไม่ได้ไงเนี่ย วิกของกิยู นี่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  นี่ใส่งี้ใส่งี้ใส่งี้ เออ อ๋ออันนี้หางอันนี้หางไม่ใช่หัว ต้องอย่างนี้ อุ้ยผมหลุดไปแล้วไม่เป็นไร ไอ้คอมันไม่ดีได้ไงเนี่ยก้มได้ด้วย แล้วก็นี่ เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้นี่ตรงคางเป็นซานตาคลอสเลยเอ้ยไม่ใช่ เออเอออย่างเท่อะโอ้โหอย่างเท่ สวยจริงๆเราก็โตแล้วเนี่ยเราเล่นอะไรไปทั่วเลยเนี่ย
อะไรเนี่ย
ให้ตายเลย
เฮ้ยเจ้าของร้านทำกับเราอย่างนี้ได้ไงเนี่ยแกล้งเราไม่หยุดเลยอะ ทำไงดีเนี่ย
แย่แล้ว อ่าอ่าอ่าพอแล้วเล่นเยอะแล้วเราเนี่ยอะไรของเราก็ไม่รู้ ไปนั่งรอลูกค้าดีกว่าไม่นั่งเล่นรอลูกค้า อืมหุ่นเหมือนมันจะเปื้อนนะเนี่ย หุ่นเปื้อนอะไรเนี่ยอะไรสะอาดแล้ว นั่งเล่นดู
อื้อหือทำไมอะไรมันเหม็นจังอะ อือหือจะอ้วก
เฮ้ย อะไรอะเสียงเหมือนมีคนไอเลยอะ คงไม่มีมั้งสงสัยเมื่อกี้แล้วคงหูฝาดตาหนวกไปนอนเล่นเนี่ย เฮ้ยเรากับลูกค้าอืม
เฮ้ย แล้วเราจะออกจากร้านยังไงอะสงสัยพ่อค้าต้องนั่งตรงนี้ยาวแน่เลยอะ จะทำยังไงดีเนี่ย โอ๊ยเมื่อยก็เมื่อยแล้วอะอยากนั่งพักอะ เฮ้ยพ่อค้าไม่เห็นงั้นนั่งซะหน่อยแล้วกันยืนตั้งนานละ เฮ้ย ไปทางนี้แล้วกัน พ่อค้าไม่เห็นไม่เห็น เฮ้ย สบายกว่ายืนอีก
เฮ้ย หุ่นเราทำไมมันเตี้ยลงอย่างเงี้ยวะ เฮ้ยหุ่นนั่งเฉย สงสัยน็อตจะหลวม อะไรเนี่ยของส่งให้ผิดแล้วน็อตยังหลวมอีก อะไรของหุ่นเนี่ยเฮ้ย ไป อืมอ่ะ ยกยังไงดีเนี่ย ตัวหนักไหมเนี่ยยืนนี่นะหุ่นห้ามไปไหนเข้าใจไหมเข้าใจไหม เข้าใจไหม แม็กหน้า โอเคเข้าใจก็ได้ ไปนั่งรอดีกว่า
คนบ้าเลยเนี่ยคุยกับหุ่นได้ด้วย ดีนะที่เราไม่ตอบอะไม่งั้นอะเราโดนจับได้แน่ โอ้ยเมื่อยอีกแล้วอะโอ้เราจะออกไปได้ไงเนี่ย ถ้าเราออกไปนะพ่อค้าต้องจับเราได้แน่ๆเลยอะ ทำยังไงดีเนี่ย
เฮ้ย ลูกค้าไม่มาสักทีเนี่ยรอจนเปื่อยแล้วเนี่ยไม่มาสักที โอ้ยแมวตกใจ เฮ้ยหาอะไรทำดีกว่า ทำอะไรดีเนี่ย
เฮ้ยเจ้าของร้านมาอีกแล้วอ่ะจะเล่นอะไรอีกเนี่ย นี่ไว้ก่อนแล้วกัน
อืมจะว่าไปนะหุ่นตัวนี้ก็เหมือนคนเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยหรือว่าความจริงแล้วเป็นคน เฮ้ยอย่างนี้ต้องลองพิสูจน์หน่อยดีกว่า เฮ้ย ทิมทิมจักรจี อือหือหุ่นตัวนี้มีเอฟเฟกต์น้ำพ่นด้วย นี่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 ไม้ปัดขนไก่ นี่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  นี่
โอ๊ยทนไม่ไหวแล้วอ้าวชิว
เฮ้ยเฮ้ยหุ่นจามได้เฮ้ย นี่มันคนนี่
ใช่ฉันเป็นคน
เอาเหรอ
ฉันมาลองชุดตอนที่คุณไม่อยู่ไง
เอาแล้วแล้วนิ่งเป็นหุ่นทำไมอ่ะก็คิดว่าหุ่นมาส่งเนี่ย
เอาก็ตอนแรกเห็นมาก็ตกใจไงก็เลยยืนนิ่งๆเลยก็พอดีว่าฉันน่ะแอบมาลองชุดไง ก็ฉันกลัวคุณว่าตอนที่คุณไม่อยู่อ่ะฉันน่ะก็แอบเข้ามาลองชุดไงแต่ว่าตอนที่คุณมาฉันก็ตกใจมากก็เลยยืนนิ่งๆเป็นหุ่นเลย
เอาเหรอ
อื
โอ้โห
ม
มันเป็นไรไม่เฮ้ยอะไรเนี่ยเป็นไรเนี่ยป่วยปะเนี่ย
ไม่ได้ป่วยอ่ะจะจะอ้วกอ่ะ
อ๋อ อ่ะจะเพราะว่าอะไร
เมื่อกี้เป่ามา
อ๋อ
ไม่ไหวเลย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
อืม
หุยแต่ว่าถ้าเกิดจะซื้อชุดเนี่ยต้องจ่ายตังค์นะ
แต่ว่าหนูไม่มีตังค์อะค่ะหนูลืมเอามา
เฮ้ยใส่ชุดนี้เราเอาไปเลยไม่ได้นะต้องจ่ายตังค์ก่อนถึงเอาไปได้
แต่ว่าหนูไม่มีตังค์อะค่ะหนูกะว่าหนูลองเสร็จแล้วหนูก็จะคืนกับพี่อะค่ะ
อ่าโอเคโอเค
เอองั้นงั้นงั้นหนูคืนเลยนะคะ
อ่าเกิดอะไรก็ได้
นี่ค่ะ
อ่าอ่าอ่าโอเค โอ้ยที่หลังมาลองก็บอกกันได้เลยไม่ว่าไม่ว่าร้านนี้พ่อค้าใจดีหล่อด้วย
อ๋อ อ๋อก็จริงนะคะเนี่ย
ธรรมดาใครๆก็ชม
แต่ว่า
ว่าไง
นั่นแหละค่ะเออนั่นแหละค่ะนี่ค่ะ
อะไรอะไรจะพูดอะไรฮะ
ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรค่ะ
โอเค
เอากระบวยเอ้ยไม่ใช่เอาเอา
ก็ <laughs> อะไร
กระบองไปด้วยค่ะ
โอเคกระบวยตักน้ำเหรอ
เรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่หลังก็มาลองได้ไม่ว่าไม่ว่าใจดี
ค่ะค่ะงั้นงั้นหนูหนูไปก่อนนะคะเดี๋ยววันหลังมาอุดหนุนใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
ได้ได้ได้ โอเคเออ
บ๊ายบายค่ะ
เฮ้ยคนไรแปลกจริงเลยเนี่ยกลัวโดนเราว่าก็เลยนิ่งแข็งเป็นหุ่นเฮ้ยดีนะนี่ไม่ยืนจนแบบว่าปิดร้านเนี่ยถ้าเกิดอยู่จนปิดร้านนะปิดร้านปุ๊บออกไปไหนไม่ได้อีกแย่เลยเนี่ย แปลกจริงเลยเนี่ย สรุปลูกค้าวันนี้ก็ยังไม่มาเลยเนี่ยงั้นก็นั่งรอเหมือนเดิมแล้วกัน นี่เราจะรอเป็นหุ่นดีหุ่นยังไม่มาส่งเลยนะ ไม่ได้ นั่งเล่นดีกว่า <laughs> นั่งเล่นรอลูกค้าดีกว่า